สวัสดีครับพบกันในรายการ องค์เทพเสริมดวงนะ รายการของเราในรอบนี้ก็มีท่านอาจารย์โอ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะและอาจารย์ท็อปค่ะ
มาเป็นประธานในรายการของเราทุกรอบ
อาจารย์ท็อปอะไรคะ
ผมอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม
หรือ
อาจารย์ท็อปบารมีจอมเทพนะก็มาเหมือนเดิมครับนะ
ค่ะ
ก็จะเล่าพูดถึงเรื่องประเพณีของร่างทรงเอาเป็นว่าตรงๆเลยนะ หลายคนน่ะบอกว่าหนูทำขันเองไม่ได้เหรอทำไมหนูจะต้องไปหาครูบาอาจารย์มาให้วุ่นวายนะเอาพูดตรงๆเลยนะ เอาพูดตรงๆเอาพูดตรงๆนะหลายๆคนนะชอบพูดกับผมแบบนี้ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพูด
เมื่อไม่ได้ถึงกับวุ่นวายอะไรหรอกเขาบอกว่าเขาอยากจะ
เป็นเอง
ทำขันเอง
อืม
อันนี้อาจจะมีความเชื่ออะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะ
อืม
ลองฟังอาจารย์ท็อปพูดค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายามตาติยัมปีพระพรหมาปฏิภาหายามอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปทวีคงคามอพระมหาเทวาคามามิหังพระมาจิตตังปิยังมามา
พระพรหมหาเทวาคมามิหัง ปิยังมะมานาชา
นชาริตินามาพาทานะมาอาอุเม
เมกโม
กโมปิ
ปิโย
โย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมัง
เทว โย
ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง
ปิโย นาคา
โอมนะโมสักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ ทุติยมปินะโมสักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ ตาติยมปินะโมสักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ เอาละก็มาเล่าให้ฟัง ถึงเรื่องจริง คือมีร่างทรงหลายคนน่ะ ชอบถามผมว่าทำไม เออเราประกอบเราทำขันเป็นทำพานเป็นแล้วเราต้องไปหาครูมาประกอบขันให้วุ่นวายเพื่ออะไรโดยประเพณีของร่างทรงเอาแบบจริงๆจังๆเลยตั้งแต่แรกมาเมื่อก่อนนู้นผมก็คิดแบบทุกคนนั่นแหละเมื่อตอนผมยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะก็คิดแบบทุกคนว่าเราทำเองได้เราไม่จำเป็นจะต้องมีครูบาอาจารย์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่พอถึงวันเวลาวันใดวันหนึ่ง
ก่อนนะ
อืม ถึงเวลาวันใดวันหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ เราเนี่ยชำนาญแล้วเราเก่งแล้วถ้าเราคิดแบบเนี้ย มันจะเกิดข้อเสียหายมากกว่าข้อดี เอาพูดตรงๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะการมีครูเนี่ย มันแม้ว่าเราจะเจอหน้าเขาแค่เพียงวันเดียวเนี่ย อย่างน้อยอ่ะการถ่ายยานบารมีก็จะเต็มสำหรับร่างทรงจริงๆนะร่างทรงจริงๆเลยเพราะว่าผมเนี่ยมาเดินทางมาสายเนี่ยผมเห็นร่างทรงเยอะมีร่างทรงแบบว่าคิดว่าตัวเองเก่งอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วแบบว่า ยังไม่ได้เปิดยานบารมีเลยตาหูทิพย์ยังไม่เปิดเลยแล้วก็ ทำขันเองอะไรเองแล้วก็ปฏิเสธการมีครูนะพอปฏิเสธการมีครูเนี่ยปัญหามันจะเกิดทีหลังเยอะคืออะไรรู้ไหมหนึ่งยานบารมีก็ยังไม่สมบูรณ์เลยรู้ตัวเป็นร่างทรงแท้ๆแต่ว่าคือก็ยังไม่ได้รับการถ่ายคือพูดง่ายๆว่าเหมือนไฟฟ้า เครื่องไฟฟ้าที่ยังไม่มีกำลังอ่ะ ก็เจอกับเครื่องไฟฟ้าที่มีกำลังเขาถ่ายกำลังลงมาให้เหมือนถ่ายแบตเตอรี่หรือถ่ายอะไรลงมาให้เนี่ยเราก็จะมีกำลังแต่ถ้าเกิดว่าเราเราคิดว่าเราเก่งเมื่อไหร่นะเสียเมื่อนั้นครับผมบอกเลยเสียทำไมเสียเพราะอะไรหนึ่งคุณจะพลาดโอกาส พลาดโอกาสที่จะได้รับการถ่ายยานบารมีอย่างถูกต้องโดยตามหลักพิธีกรรมเลยตั้งแต่แรกมาเลยนะเพราะคนที่แบบว่าเอ่อเป็นคนทรงอ่ะหรือเป็นอะไรแบบเนี้ย ถ้าเรามัวแต่มีทิฐินะและเราไม่ยอมรับครูนะคือครูเนี่ยต้องเป็นครูเทพนะ ครูเทพนะครับไม่ใช่ครูแบบเรียนวิชาหรือจอมขมังเวทมานะครับนะคือไม่ใช่ครูเรียนวิชาแต่ต้องเป็นร่างทรงแท้ๆนะ นั่นแหละจะดีกับตัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาจะ
แบบแบบอาจารย์ท็อปอ่ะ
ใช่เพราะว่าหนึ่ง อาศัยเขาเป็นเหมือนทองแดงหรือว่าเป็นผู้ถ่ายทอดครูบาอาจารย์จะลงสถิตในตัวเขาก่อนเพื่อถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายพลังงานนะพลังงานหรือสแกนเนอร์ลงมาในขันแล้วขันเนี่ยพอเวลาเรารับมาแล้วพลังงานเนี่ยก็จะวิ่งเข้าตัวเราโดยตลอดพลังงานเหล่านี้พอมามาถ้าเราทำถูกอ่ะถ้าเราทำถูกนะเข้าหาครูเทพโดยตรงนะ เราจะจะเป็นคนกลายเป็นคนทรงที่มีพละกำลังแล้วมีมีมีเขาเรียกว่ามีความเป็น หูตามันไม่เป็นทิพย์หรอกแต่เรียกว่าใจเป็นทิพย์ <coughs> นะหรือเทพสังหรณ์ได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าคนบางคนเนี่ยเขาเขาแบบ คือเขาคิดว่าตัวเองแบบว่าเออทำพานทำขันได้อะไรได้แต่ว่าไม่ไม่ยอมรับครูเนี่ยมันจะเป็นข้อเสียเอาแต่อย่างน้อย
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าจะเป็น ร่างทรงสมมุติว่าทำงานไปมีปัญหาจะปรึกษาใครได้
ใช่นั่นแหละคือตัวปัญหาถ้าร่างทรงถ้าคุณมีอาจารย์หรือครูที่เก่งอ่ะปัญหามันก็จะน้อยลงแต่ถ้าเกิดคุณมีอาจารย์ที่แบบว่าคุณคุณไปหาคุณจะไปรับกับใครเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะว่าอาจารย์คนนั้นนะชำนาญขนาดไหนด้วยเพราะถ้าชำนาญสามารถตอบปัญหาคุณได้หลายๆอย่างอ่ะบางคนเนี่ยสงสัยมากสงสัยเล็กสงสัยน้อยสงสัยจนแบบไม่มันไม่ได้เรื่องได้ราวอะนะแบบว่า
อืม แต่เราก็รับนะคะที่จะดูไพ่แบบอะไรนะดูอะไรนะตรวจองค์ตรวจเทพได้นะคะกับอาจารย์ท็อปได้นะคะถ้าสนใจใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะคะ
อืม อืมอืม คือถ้าเราจะสงสัยเราต้องสงสัยในในขอบเขตแล้วก็ ไม่ใช่ว่าต้องเวลานี้จุดเท่านี้อะไรเท่านี้คือมันไม่ใช่นะโลกถ้าคุณถ้าคุณไปไปนับนะว่าคุณเกิดเท่าไหร่อ่ะเกิดเป็นแสนรอบแล้วตลอดแสนรอบนั้นคุณจำได้หมดทุกเรื่องไหมไม่ใช่แล้วนะอันนั้นคืออันนั้นคือคุณแบบว่าไปไปตั้งอคติกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาคุณจะรับขันอะไรกับใครเนี่ยเอาต้องพอดีนะพอดีนี่คืออะไรรู้ไหมว่าเขาสามารถตอบได้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคืออะไรสอง การที่เราจะเตรียมรับขันเนี่ยบางคนเนี่ยปฏิเสธถามว่าปฏิเสธเพราะอะไรปฏิเสธเพราะว่าตัวเองเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าเรื่องการรับขันเนี่ยสุดท้ายคนที่เป็นร่างทรงทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลน่ะต้องรับจนหมด สุดท้ายแล้วนะ
ต้องรับกับครูอย่างที่บอกไปว่าครูเป็นทองแดงนำสัญญาณเขาเรียกว่า
ใช่ นำสื่อลงมา
สื่อขององค์เทพลงมาที่ตัวครูก่อนแล้วก็ส่งมอบให้เราต่อไปนะคะ
ใช่ องค์คนที่รับขันเนี่ยจะมีความสมบูรณ์หนึ่งสามารถเจริญเติบโตและก้าวหน้าได้เร็วสองสามารถทำมาหากินคล่องไม่มีทางตกอับสาม คือสามารถอย่างรู้มีจิตเขาเรียกว่าเทพสังหรณ์ขึ้นมาได้เทพสังหรณ์ในที่นี้คือครูบาอาจารย์ถ่ายยานบารมีองค์เทพให้เวลาเทพจะสื่ออะไรจะง่ายขึ้นจะเข้าใจง่ายขึ้นทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าอะไรก็คอยแบบว่ากระมิดกระเมียนใหม่รับใหม่อะไรแล้วคอยจะหนีอะไรสุดท้ายแล้วอ่ะตัวเองก็ขาดเขาเรียกขาดอะไรรู้ไหมขาดโอกาสโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองไปได้มากเพราะว่าการที่จะหาครูบาอาจารย์เก่งๆแต่ละคนนะไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วครูบาอาจารย์ที่ยอมประกอบขันครูเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกันเทคนิคไม่เหมือนกันก็จริงบางองค์อะเก่งเก่งมากก็มีบางองค์เนี่ยเก่งแบบพอปานกลางก็มี
บางองค์ก็เป็นฤาษีบางองค์ก็เป็นบางองค์ก็เป็นอ่าพระศิวะพระนารายณ์แล้วแต่นะคะหรือว่าอย่างอาจารย์ท็อปเนี่ยก็คือ
อืมอืม
ท่านท้าวมหาพรหมเทพเทวานะคะ
ซึ่งหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะผมบอกได้แค่ว่าเวลาเราคิดเนี่ยเราคิดไม่เหมือนกันนะเพราะบางคนเนี่ยคิดว่ายังไม่ถึงเวลาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่โดยจริงแล้วอ่ะการรับขันเนี่ยมันมีกำหนดเวลาในตัวของมันเมื่อเมื่อมีครูบาอาจารย์ยังดำรงชีวิตอยู่ดำรงธาตุขันอยู่ หา แล้วบูชาแล้วรับให้ดีแล้วชีวิตมันจะเจริญรุ่งเรือง พออาจารย์ตายจากโลกไปแล้วอ่ะลูกลูกศิษย์ลูกหาถ้าถ้าอาจารย์เก่งจริงๆนะ ลูกศิษย์ลูกหาจะเก่งตามหมดแต่ถ้าว่าอาจารย์ไม่เก่งนะลูกศิษย์ลูกหาจะไม่มีชื่อแต่ถ้าเกิดว่าอาจารย์เก่งจริงนะ เสร็จ
เคยเคยมีคนรับขันกับเราแล้วแล้วก็ตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์ไปแล้วด้วย
ใช่
บอกว่าทำแบบดีเลยอะเป็นวิดีโอที่แบบว่าดูสนุกเลยอะ
ก็ อืม
รายการมู
มู นะ ถามว่า รายการมูเนี่ย เอาเป็นว่าค่อยว่ากันนะอ่าบอกแค่นี้
แค่บอกแค่นี้พออ่า
นะท่านอาจารย์โอ้เนี่ยกับผมเนี่ยผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาเยอะเพราะฉะนั้นน่ะ
ค่ะ ลูกศิษย์คนนั้นก็มาครั้งเดียวเหมือนกันนะคะมาเราได้รับพลังไปเพียบเลยล่ะ
อืมอืม คือเขาสื่อกับองค์แม่ได้ตั้งแต่เขายังเด็กมากนะหลายปีก่อนแต่ว่าเขาเพิ่งเขาแบบว่ามามาเต็มเต็มเต็มจุดอะเอาเมื่อประมาณปีที่แล้วเนอะน่าจะเต็มเต็มแบบ
ปีที่แล้วเขามาปีที่แล้ว
เขาเรียกว่ากำลังเต็มอัตราคือเขาเขาจริงๆเขาทำขันทำอะไรเองได้นะเขาบอกเขาทำนะเขาทำไว้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาต้องหาคนประกอบขันให้จุดจบนะ ขนาดเก่งนะ ผมบอกได้เลยว่าคนเราเก่งได้เชี่ยวได้ไม่เหมือนกันคนว่ายน้ำก่อนคนถือหางเสือเรือถึงแม้ว่าตำแหน่งต่างกันแต่สุดท้ายแล้วเราต้องหาหาให้เจอหนึ่งหาตัวเองให้เจอสอง ว่าตัวเองชำนาญอะไรสองตัวเองต้องพยายามฝึกปรือฝีมือสามต้องหาครูดีคอยแนะนำสามสิ่งนี้ในโลกนี้ถ้าคุณมีได้ครบนะเมื่อนั้นนะคุณจะเจริญก้าวหน้าเลยโดยมีท่านอาจารย์โอ้นะ
มีมีอะไรนะเอาใหม่อีกทีได้ไหมเอาใหม่อีกที
หนึ่งฝึกปรือฝีมือสองพัฒนาตัวเองสามมีครูบาอาจารย์ดีให้คำปรึกษาสามอย่างนี้ถึงจะพัฒนาตัวเองได้เต็มที่
อื
ไม่งั้นไม่งั้นคุณก็จะกลายเป็นร่างทรงล้าหลังร่างทรงล้าหลังคือไงรู้ไหมลูกศิษย์มันจะค่อยๆหนีหายไปเพราะเอาแต่เทพอย่างเดียวแล้วไม่ได้ไม่ไม่ได้เอาวิชาการอะไร
ม บางคนบอกแค่ว่าทำทั้งมนต์เป็นมาตั้งสามสิบปีแล้ว
ก็มีแค่นั้นแล้วก็จบแล้วครับนะก็จบข่าว
อืม บอกให้เรียนโหราศาสตร์เป็นไงคะ
ทำไมต้องเรียนคิดเป็นคือถือทิฏฐิถืออัตตา ถ้าถือทิฏฐิถืออัตตาเมื่อไหร่ไม่มีทางที่จะเจริญเติบโตอ่ะนะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลเศียรครูติดต่อได้ค่ะ
ตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ